ไปเรียนยิง ad แบบที่เขาพูดกันหรือว่าเขาสอนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเรียนยิงโฆษณาเรียนยิง ad อย่างเงี้ยมัน work ไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยนะ คือพี่จะพูดจากใจเลยนะ สมมุติว่าพี่เป็นพี่เรา เราเป็นพี่น้องกันแล้วกัน ถ้าเป็นน้องพี่พี่จะบอกว่าไม่ต้องไปเรียน เพราะการยิงโฆษณาเนี่ยเราทำได้แม้กระทั่งเราทำเองใน support ของ Facebook เราพิมพ์ว่ายิงโฆษณาแบบนี้ทำยังไง มันก็จะขึ้นมาทีละ step แล้ว เพราะฉะนั้นเราไปเรียนเพื่อที่เราไปทำเองแล้วงง หรือว่าเราอยากได้แบบเร็วๆอย่างนั้นนะได้ แต่การที่ทำให้เราขายได้ไม่ใช่การยิงโฆษณา อ้าวพี่ทำไมพี่ขัดกับคนอื่นอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ได้ discredit ใครนะ คือพี่ไม่ตัดเครดิตของใครนะ คนที่สอนยิงโฆษณาทั้งหลายนะพี่ไม่ได้รู้จักอะไรหรอก แต่ที่พี่พูดอย่างนี้หมายถึงว่า ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการยิงโฆษณาเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยทำมาเพื่อใคร เพจของเราเนี่ยมุ่งตรงไปที่อะไรมีโฟกัสเขาเรียกว่าคอนเซ็ปต์ที่โฟกัสไปเลยว่าเพื่อคนกลุ่มนี้มันต้องชัดเจนมากๆเลยแหละ สมมุติว่าเราบอกได้แล้วว่าเราขายคนกลุ่มนี้คนแบบนี้อายุเท่านี้ถึงเท่านี้คนที่มีปัญหาแบบนี้ คราวนี้ถ้าเราจะเริ่มขายสินค้าใดสินค้าหนึ่งเราก็ต้องเอาสินค้านั้นนะมาสื่อออกไปให้คนกลุ่มนั้นนะรู้สึกให้ได้ว่าเขาจำเป็นจะต้องใช้เพราะอะไร สมมุติว่าเราไม่รู้ว่าแบบไหนที่มันจะโดนพวกเขามากที่สุดเราอาจจะทำคอนเทนต์ก็คือวิธีการสื่อสารออกไปให้เขาเห็นเนี่ยสักสิบแบบสิบคำพูดอะไรก็ว่าไปเพื่อให้เขาเห็นแล้วเขาเลือกว่าเขาชอบแบบไหนเขามีปฏิปฏิกิริยากับโฆษณาของเราที่คอนเทนต์ตัวไหน แบบนี้พอเราเจอแล้วเนี่ยคราวนี้โอเคแล้วเริ่มยิงโฆษณาเริ่มเข้าไปถึงเทคนิคการยิงโฆษณาให้ได้ยอดขึ้นไปเรื่อยๆทำยังไงถึงจะไปเจอคนกลุ่มนี้แต่ต้องเป็นคนที่มีกำลังซื้อด้วยนะ อย่างเงี้ยคือคือเราต้องใช้สำหรับการยิงโฆษณาแล้ว ซึ่งถ้าพูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่ให้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การขายสินค้าให้ได้เนี่ยให้การยิง ad ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกอ่ะมันเยอะมากนะ แล้วมันก็จำเป็นและสำคัญมากๆ ถ้าเราคิดว่าเราจะขายแค่สั้นๆ สามสี่ วันอ่ะคุณก็ยิงโฆษณาไปเลย ไม่ต้องมาคิดถึงสิ่งที่พี่พูดก็ได้ แล้วผ่านไป สามสี่ วันมันก็จะเงียบ ก็ทำใหม่ไปเรื่อยๆแบบนั้นเอง แต่ถ้าทำแบบที่พี่บอกเนี่ยมันจะอยู่ยาวมันจะอยู่ไปถึงลูกหลานเราเลยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทำไมการไปยิงโฆษณาอย่างเดียวมันไม่ได้ทำให้เราขายได้ เพราะแบบนี้เมื่อไหร่ที่เราจะไปเรียนยิงโฆษณาเราต้องรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาสอนอะไรคุณบ้าง มีไหมที่เขาสอนเทคนิคการตีคอนเซปต์ต่างๆ การช่วยเหลือคุณตลอดจนคุณขายได้ยังมีหรือเปล่า มันมีแต่มันหายากแต่พี่ก็เป็นคนอย่างสอนอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่หมายถึงถ้าใครเลือกที่จะไปเรียนยิงโฆษณา